สบายดีครับพี่น้องเนี่ยมาทำงานเข้างานไม่ได้เนี่ย ผมให้เข้าเนี่ยทำไงอ่ะ เนี่ย มาตั้งไกล เนี่ย มีคนติดโควิดมาคนหนึ่งอ่ะ
โควิดแล้วเนี่ยติดโควิดแล้ว
โอ้ยมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ยงานการบ่ได้เฮ็ด ให้รอเป็นชั่วโมงยังบ่ให้เข้าอยู่เนาะ
โมง
บ่ได้เข้าติดงานทำไมอ่ะ ไปสมัครก่อสร้างไปยังซั่น
ไม่กลัวสามโมง
งานเข้าพี่น้องงานเข้า
แน่อยู่โรงงานเลย
อยู่ มาจากสมุทรปราการ ถึงนวนคร มาแล้วเข้างานบ่ได้ งานเข้า ทีมงาน มันติดหน้าลิฟต์ครับ
เบทาโก
ติด มันเสาบ่แล้ว ยังนะ
เบทาโก
ใช่เบทาโก โกบ่น่ะ
เบทาโก
ไผอ่านเบทาโกนั่นน่ะ
เนี่ย ก็เบทาโก
เบหรือบี
เบ
เบ B E คือว่าเบ
เบ เบทาโก
เบจะได้บ่แม่นฝรั่ง อังกฤษ คืออ่านเบ
เบ
ภาษาอังกฤษมีตัวเบบ่
อ่านเรื่องไป ไทยเขาเขียนมาให้อยู่เลยเบทาโก เบทาโก
บ่มีหรอก บ่มีภาษาไทย
ยังสิบ่มี
มีอยู่ไส เอาจังได๋ล่ะพี่น้องไผจ่ายค่าแรงข่อยบัดนี้ กลับก็บ่ได้กลับแดดก็แดดเด้อเนี่ย เนี่ย งานการบ่ได้ทำ
แม่เก้าเนี่ย เอาเอกสาร เจ้าของงานเขามาตามเร็วเดี๋ยวเราต้องมายืมมาไม่ต้องมาเร็ว ยากแน่
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแฮง หยุดงาน เป็นทิศเลยนี่มาเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดโอ้ งึด งุดแฮงละข่อยนะ จนว่าเงินกินข้าวบ่มีบัดนี้ ไปรับงานก่อสร้างของเขาบ่เทปูนจักมื้อนี่ เชื่อมก็ได้นะรับอยู่บ่ลูกพี่ รับงานเชื่อมเป็นชั่วโมงบ่ สิบอกแม่กูเอากูมาตากแดด ไปมาแล้วสมองเนี่ย ตกงานตกการ แดดแฮงๆพี่น้อง อยู่นี่ยังมีหม่องว่างเลยนะ แดดแฮงโพด ฮ้อน
อ๋อเนาะ
อันมาวันก่อนเขาให้เขาอยู่เด้พี่น้องวันเสาร์อะ บัดทีนี้วันเสาร์เฮ็ดงานบ่แล้ว สิ้นงานเบิดก็เลยพับใหม่ มามื้อนี้ว่าบ่ให้เข้าครับว่า ก็สิว่าเราก็มา ฮ้อน ว่าจั่งใด
มันต้องให้ คนรับผิดชอบงานอ่ะมารับเราเข้าไปทำงาน
เออ รับผิดชอบได้เขาบ่ได้มา
ไม่ไอคนที่ว่าดูแลงานในนี้
อ้าว
มันจะมีคนที่ดูแลงานในนี้ที่จะไปจ้างกลุ่มสมเกียรติอีกทีไง ให้มารับเราเข้าทำงาน ต้องให้สมเกียรติโทรหาคนเนี้ยคนที่รับผิดชอบงานในนี้คนที่จ้างสมเกียรติให้มารับเราเข้าทำงาน
ตัวงาน
เออ
โอ้ แล้วคือบ่โทรบอกแต่เช้าเนาะ ละงึด ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เบิ่งแดด แดดบักแฮง เขาบ่รับบ่จัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงเสื่อมเป็นชั่วโมง
พี่รับจ้างเสื้อรับชั่วโมงวะเนี่ย
เฮ็ดเป็นชั่วโมงก็เฮ็ดนะเดี๋ยวนี้
ยังเกือบรู้มันแห้งเลยด้วย
หาหอยเสื่อมเนาะพี่น้อง น่ะ
เสียงก็บีม
สร้างเสื่อม มันว่าแม่นอัน หมอป่ามาพี่น้องเขาอันทุบศาลนะ เสียงดังปุ๊บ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 
โอ้จุกสายก็สีตา
ว่าแม่นหมอป่ามาไปเบิ่งใกล้ๆบ่แม่น แมคโครน้อยท้อแมคโครน้อยคักคือกันแล้วว่าซ้ำกับหมอป่าละ
เยอะไป
ก็สิได้เข้า ได้เข้าอยู่บ่มื้อนี้ แดดร้อนปานใดเขาก็ยกได้ ยกเจ้าอยู่หั่นล่ะ ผู้บ่กินมันก็สิเมานำกันเอ้ว
แต่เราไป
สุดยอดพี่น้องแดด โอ้โห
ได้งานไป
คันบ่แม่นหน้าฝนนี่
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่
แดดบักแฮง ถามเราว่าพ่อโลกนั่นดู
ซื้อน้ำไปใส่เลย กูหิวน้ำ
นั่นร้านขายยังไง มีอยู่เลี้ยวไปเห็น
คือเขาไปิ
เออเขาส ให้ท่านเข้าไปแล้ว
กล้าเข้าไป
ก็ถามย่ามันบอกเขาได้บ่เขาซื้อน้ำเนาะ
เขาให้เข้าอยู่มั้ง
ไปแม่เราได้สักเป๊กอีกนะ
บ่มา ไปแล้ว ติดต่อแล้ว
คนนั้นไปเคลียร์เทือนคนนี้ไปเคลียร์เทือน
ให้เข้าแล้วก็แล้วคนเที่ยวเขาไปติดต่อมันก็ติดแล้วคันสิมีโควิดก็ได้ บ่ให้เข้าใกล้กันเลยยังไข้เว้ย
ไล่เขาขึ้นมานั่น <laughs> มันนั่นมันย่ำมาอยู่ไล่เขาเฮ็ดงานได้เถอะ
มื้อนั้นมันสิมีหยัง
ย่าม ย่ามนางขี่
เออ
เออสมัยหมด
เข้าก็บ่ได้บอกออกก็บ่ได้บอกเพิ่นสิสอ
ถ้าได้น้ำใช่ไหม
มามื้อนี้เพิ่นว่ายากโอ้ เงิด ฮ้อนแฮงพี่น้อง บ่ไหว ขึ้นรถ เมือก็เมือ เฮ็ดก็เฮ็ด เมือตั๊ว เฮ็ดบ่ได้ก็ได้ ฮ้อนปานนี้ โอ้ ฮ้อนคัก มาบ่ได้เฮ็ดงาน จักสิเฮ็ดแนวใด เนาะ อีกคันหนึ่งมา ได้ข่าวว่า คือสิบ่ส่งดอก โอเคครับผม ฟังเบิ่งเพิ่นเคลียร์ก่อนครับ สวัสดีครับ